สวัสดีครับ ผมพีรันธร สถาวร เป็นมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดีครับ วันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์รัฐสภาครับ เชิญชมได้เลยครับ ด้านหลังของผมคือพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 7 ครับ ซึ่งเดิมมาจากรัฐสภาแห่งที่ 2 ของประเทศไทย และได้ย้ายมาที่สัปปายะสภาสถานแห่งนี้ครับ รูปนี้เป็นภาพของรัชกาลที่ 7 ครับ รูปนี้เป็นภาพที่รัชกาลที่ 7 ถ่ายกับรัชกาลที่ 5 เมื่อท่านยังทรงพระเยาว์ครับ ภาพนี้เป็นภาพของร.7 เมื่อยังทรงพระเยาว์ครับ พระองค์ได้ทรงไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษและได้เป็นทหารอังกฤษครับ
ในปีพ.ศ. 2460 พระองค์ได้ทรงออกผนวชเป็นพระครับ และต่อมาได้ลาสิกขาออกมาเพื่ออภิเษกกับพระราชินีในรัชกาลที่ 7 ครับ รูปนี้เป็นร.7 ได้ทรงลงพระปรมาภิไธยในรัฐธรรมนูญในวันที่ 10 ธันวาคม ท่านได้เปิดประชุมรัฐสภาแรกวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2476 ครับ คือหน้าตาของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ เป็นฉบับแรก พ.ศ. 2475 นี่คือเป็นการลงพระปรมาภิไธยในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีครับ ทางด้านของรัฐสภาแห่งนี้ได้มีการเปิดวิดีทัศน์ให้ผู้คนที่มาเยี่ยมชมได้สามารถดูและเข้าใจเนื้อหาต่างๆ
รูปนี้เป็นพระบรมรูปของพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ภาพนี้เป็นพิธีอัญเชิญพระบรมรูปของร.7 มาไว้ที่รัฐสภาแห่งที่ 2 ของประเทศไทยครับ ภาพนี้เป็นภาพของร.9ได้มาเปิดพิธีอัญเชิญพระบรมรูปของร.7ไว้ที่รัฐสภาแห่งที่2ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรัฐสภา วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ